สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะหลังจากที่มีน้องคนหนึ่งเขา
เยอะ
donate มาให้เราสองร้อยอันนี้อาจจะฝนตกเลยนะเพราะว่า
เพราะว่าบรรยากาศมันดี
เออใช่บรรยากาศมันดีใช่มันจะมีเสียงก็แก๊ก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 อย่างเงี้ยเออนั่นแหละเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปกินกินแหละเออทำกับข้าวนะครับผมหลังจากที่ผมได้
เออ
live stream ไปแล้วก็มีน้องเนี่ยเขา donate มาให้สองร้อยบาทซึ่งแค่เนื้อก้อนนี้ก็สองร้อยยังไม่ได้รวมหาเลยเลย
แค่เนื้อก้อนนี้ก็สองร้อยกว่าบาทแล้ว
แพงชิบหายโอเควันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าซอยจุใช่ครับผมซึ่งเราเป็นคนอีสานโดยแท้แต่ไม่ต้องห่วงฮะเรามีแผนสองถ้าเกิดว่าซอยจุเรากินไม่ได้เราซื้อจิ้มจุ่มมา
ซอยจุ อ่า อ่า เจ่าฮ้อนครับเจ่าฮ้อน
เนี่ยถ้าเกิดว่าซอยจุเรากินไม่ได้เราก็ยังมีจิ้มจุ่มอยู่จากซอยจุมันจะกลายเป็นจิ้มจุ่มขึ้นมาทันทีโอเคมาวันนี้ผมมีเอ้ยมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะมึงใครครับ
ผมเป็นเชฟครับผม
ไอ้เหี้ยเชฟอ่ะเชฟมาจากไหนอ่ะ เชฟ
<laughs> Made in San Francisco
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยซอยจุซอยจุนี่ซอยจุนี่มันต้องใส่ยังไง
ซอยจุ
เออใส่ยังไงบอกแบบน้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเออน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะน้ำน้ำน้ำจิ้มอะต้องมีน้ำตาลปี๊บอ่าอ่าน้ำปลา
เออน้ำตาลปี๊บ เออน้ำปลา
ข้าวคั่ว
เออข้าวคั่ว
พริกป่น
เออขี้ป่น
ผงชูรส
เออ
แล้วก็เพี้ย
เพียเพียคืออย่าง
เอ้ยดี
ดีเออโอเคมาวันนี้เราจะมาลองทำกันดีกว่าทุกคนเอ้ยอันนี้อย่างวะเนี่ย
ดีดี อันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะครับทุกคน
ขี้
มันมันเป็นเศษน้ำตาลปิ๊บ
อ๋อเสร็จแล้วไปขูดมาไปขูดมามาวิธีการทำเฮ้ยมาเฮ้ยตากล้องตากล้องดูดิดูดิ
เศษน้ำตาลปี๊บ
ครับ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 
มาวิธีการทำเราจะใช้อะไรก่อนก่อนที่เราจะเราจะทำน้ำจิ้ม
เราจะทำน้ำจิ้มก่อนใช่ไหมครับถ้าเราจะทำน้ำจิ้มก่อนเราใส่น้ำตาลครับความหวานระดับ
ซอยจุ ใช่น้ำจิ้มก่อน มึงคิดดีๆมึงเอาดีๆแม่นหมดเลย
ดีดิ
เอ้ยใช่ป่ะเออเอาเอา
เฮ้ยใช่เปล่า
เออใช่ดิ
เออน้ำตาลน้ำตาล
กินไม่ได้เรามีน้ำจิ้มสำรอง
เอ้ยเอ้ยช้อนอะช้อนช้อน
ช้อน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 มา
ต่อไปต่อไปใส่
ใส่น้ำเปล่านิดนึงครับเพื่อละลายน้ำตาลครับนิดนึง
นิดนึง
เมียนหมดเหรอใช้
แม่นดิ
เอาเอ้ยใส่ไหลใช่ปะ
เออ
นี่ดูดูดู
คนคนนี่ครับคนเออบี้บี้บี้
คนคน
บี้บี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่กินแล้วกูไม่กินแล้วคนแรก
เฮ้ยมันออกมาดีดิเออพี่พี่พี่
เออบี้มันฮะ
ตอนแรกมันบอกให้คนน่ะทุกคนผมก็เลยคนเห็นปะ อ่ะละลาย
เละเทะหมดแล้วฮะเละเทะหมดแล้วไม่ได้กินแล้ว
ละลายละลายละลายเออพี่พี่ใช่เหรอทุกคนน้ำจิ้มซอยจูใส่น้ำตาลปี๊บด้วยเหรอวะใช่ไหมเนี่ย
เราสูตรใหม่ครับสูตรใหม่
ขี้แตกเลยเพื่อน
แน่นอนครับผม
เออเนี่ยละลายแล้วเออพอแล้ว
น้ำปลาครับ
น้ำปลาอ่ะใส่ตามตามมึงอะตามมึงเอามึงนะ
แน่ใจแล้วใช่ไหม
เออมันจะมันจะดาถึงคนไงโอ้ยเชี่ยหนึ่งช้อนว่ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
น้อยไปเปล่าน้อยไปเปล่า
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
เออ
น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ
เออโอเค
อ่าเด็กๆไม่ควรทำตาม
เด็กๆไม่ควรทำตามอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ โอเคเรียบร้อยต่อไป
ครับผงชูรสครับ
เออผมจะเฮ้ยเขาขวดนะเขาขวดยังมุ้นี่ดิ
นี่เขาคั่วไง
เออเขาขวด มันแมนหมดอ่ะเพื่อนมันคือเป็นหน้าตาจะกูเคยกินปะ
ผงชูรส เฮ้ย
ที่เอาไปจิ้มกับมะม่วงวะ
เออมันเหมือนเราเอาพริกเกลือมันมากกว่า
เฮ้ยนี่แหละครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ
เฮ้ยกระบอกชูรส
มาแซ่บไปมาดูไปเอ้า เออเออ
ที่เหลือทิ้งครับที่เหลือทิ้ง
วิเออเอาเลย
เฮ้ยเอาดีๆใส่หมดไปเลย
แล้ว แล้วมันไปเทให้ปลาในสระกินด้วยนะ เออเอา
มันคืออะไร
ข้าวคั่ว
คั่วคั่ว
ไหนไหนข้าวคั่วเป็นแบบไหน
ข้าวคั่วเป็นข้าวที่คั่ว
ใช่เอาข้าวที่คั่ว
โอ้ งงเลย
เออเอา เฮ้ยใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บไรแซ่บไรอะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่โอ้สุดยอดว่ะ
เออโอ้สุดยอดนะกินอุ้ยมันกลายเป็นน้ำจิ้มแจ่วขึ้นมาแล้วป่ะ
เนี่ย
ต่อไปพริกป่นพริกป่นพริกป่นนี่ได้รับการันตีมาจากแม่บ้านอีสานแล้วนะฮะว่าเป็นอะไรที่อร่อยมาก
ต่อไป พริกป่น
ใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะ
อืมไอคนไม่กินนะพูดมากเหลือเกินว่ะ ว้าอันนี้ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วฮะได้แล้ว
มะนาวมะนาว
มะนาวเราต้องมี
ต่อไปครับเราจะใส่เป็นมะนาว
มะนาว
โอ้มีดคมว่ะมีดคมว่ะ
เชี่ยใส่หน่อยบอมะนาวใส่หน่อยเด้
ย่า
เออมะนาวเออมะนาวแล้วก็มะนาวอีกนิดนึง
เอ๊ะ มะนาวอีกครับมะนาวอีก
โอ้ยเฮียฟง
ฟงคืออะไรครับเนี่ย โอ้คุณ
เออมะนาวมะนาวเว้ย
พูดไทยไม่ท้องเลยครับ
นี่น้ำจิ้มซอยจุแล้วก็ผักผักผักหอมปีหอมปี
หอม เออเขาเรียกผักชีไปเรื่อยเออ
เออผักชีไปเรื่อยเออเนี่ยหอมปีหอมปี
หอมเป
อืมหอมปี
หอมเปอ่ะ
เออหอมปีออกบักนี่ไหมสับนิ้วพอนะปีห้าให้นี่ปานี่ครับวันนี้เรามีเชฟผู้ช่วยใช่วันนี้ เขาจะเป็นเชฟคนแรกที่ทำให้กูเข้าโรงพยาบาล
แน่นอนครับ
เฮ้ยมันใส่หน่อยนะเพื่อน
อืม ยังซอยไม่เสร็จครับ
เอ้ยคือใส่หลายอย่างเลยวะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ครับใส่หอมอีกอันนึง หอมนี่หอมหอมใส่หอมเละเทะหมดแล้วโต๊ะกูเละเทะหมดแล้ว
ไหนหอมอะไร
ไหนไหนไหนหอมหอม
หอมเอ่อหอมหอมอะไรวะเขาเรียกหอมอะไร
หอมอ่ะต้นหอม
หอมยาว
อ่าต้น ต้นหอมครับ
เนี่ย
เนี่ยดูดิดูดิมันมีเชฟมืออาชีพทุกวันนี้เราไม่ต้องทำช่องเอง วันนี้เรามีเชฟมืออาชีพเว้ยเออใส่ต้นหอมเอาเออเอาใส่ไปเออเอา
เอ๊ะไหนดูความน่ากินดิ
กูว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบเนี้ย ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
เอ่อผักชี
เออเอาผักชีอีกเออเอาใส่ให้แม่ทั้งหมดทุกอย่าง
อันนี้เราไม่มีความรู้นะครับเราทำ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ายังไงมันไม่ได้ทำอย่างนี้
เราทำตามตามใจ
ตามความพอใจอ่ะ
ตามความพอใจนะครับ
กูว่าเราใช้สำเร็จรูปไปทุกคนสำเร็จรูป
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้เราอันนี้เราซื้อมาสำเร็จรูป
ว่ายังไงอันนี้ก็ต้องสอนเด็กด้วยไงว่าแบบจะทำยังไงเผื่อคนทำตาม
เออใช่อย่าอย่า
เด็กๆไม่ควรทำตาม
ยังไม่อยากถึงอายุไขเลยอย่าเพิ่งดมเออเรียบร้อย
เชี่ย
ไม่อร่อยเลย
ขาดยัง ยังยังขาด ขาดยัง
หวานไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่หรือเปล่า
ใส่น้ำตาน้ำน้ำน้ำ
กูกูกู
ปลาเพิ่มครับผม
อยากได้รสชาติไอ้นี่ไหมทุกคนเอาน้ำตาลตักใส่ปากอะเหมือนกันเลย
ใส่น้ำปลาเพิ่มใส่น้ำปลาเพิ่มมะนาวด้วย
เราใส่มะนาวเพิ่มนะครับเนื่องจากมันหวานเกินไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซอยจุนัวๆว่ะทุกคนดู
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มครับ
เอาข้าวคั่วข้าวคั่วมาข้าวคั่วมาขอแบบข้นๆอ่ะข้นคลักข้นคลักอืมเนี่ยไม่มีสูตรเว้ย
ไม่มีสูตรตายตัว
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ในถุงมีเท่าไหร่ใส่หมดเลยสุดยอด
นี่เอาเว้ยพริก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 อืมพอแล้วพอแล้ว
อืม
เอามาหนึ่งชิ้นขอเน้นๆหนึ่งชิ้นดิ
ชิ้นใหญ่ๆ
เฮ้ยเพียเพียขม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 
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ขมขม
เพียมีว่าไหนไหนเพียเป็นแบบไหนครับมีเพียแบบไหนครับเผื่อไม่รู้จัก
ขอเด้อขอขมนิดนึง เนี่ยเพีย
เพี้ยเป็นแบบนี้ครับเป็นน้ำ
โอ้
กัดเลยมึงอะกัดกัด
เป็นน้ำ
กัดแล้วก็ซดดู
กัดทุงกัดทุง
ว่าขมจริงหรือเปล่า
วะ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 กัด
โอเค
ใส่ใส่หน่อยเดี๋ยวนะ
โอ้ใส่นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไหนนิดเดียว
อ่าโอเคใส่แล้ว <laughs> ยังยัง
ยังยังไม่สักหยดเลยไปหยดแล้วว่าโอ้
เฮ้ยพอแล้ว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 เออ
อืม
เอาวะ
คนครับคน
คนครับคนนะมาแล้วมาแล้ว ขอตอนหนึ่งด้วยไปเพื่อนจัดดูสเต็ปการซอยของพี่ชัยทุกคน
นี่นะ โอ้ยเนื้ออย่างสด
นี่ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรับมีดใหม่ดิรับมีดโชว์ใหม่ดิ นี่
อันนี้เช็ดมีด
อันนี้เขาเรียกว่าเช็ดมีดนะ
เอาว่ะขอขอหนึ่งชิ้นขอหนึ่งบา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 งแบบนุ่มนุ่มนุ่มละลายในปาก โอ้ดูดูดูทุกคนดูดูดู
เนี่ยมีอย่างคม
อืมแหวนอ่ะ เป็นตาเสียบจนน้ำบาดเลยฮะ เบิ้ง สีเนาะ ตุยลงไปอืมื
อ ม
เนื้อดิบๆว่ะ
อืมตุยคักว่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาเลย อื
อืม
ม
เป็นไงครับรสชาติ
เอ๊ะนุ่มว่ะ
ใช่เหรอ
อืมนุ่ม
อันนี้เชฟชายจะลองชิมด้วยตัวเองครับ
อืมเฮ้ยแซ่บ
อืมอืมอืม
อืม เป็นเหี้ยมึงสตาร์ทรถเหรอ เฮ้ย
เนื้อนุ่มมากครับ
เออเนื้อนุ่ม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 อีลิอีลิไม่ต้องยิ้มหรอกยิ้มวะ
บอ บอ
ไอ้ตอนนั้นเอางี้เออแบบ โอ้ย เฮ้ยได้ผลว่ะทุกคนเฮ้ยเนื้อมันใช้ได้ต้องมา
สำหรับคนที่ไม่กินดิบก็ เอาไปทำให้สุกแล้วก็กิน
นี่เป็นเนื้อวัวนะทุกคนไม่ใช่เนื้อหมูนะ
ใช่เป็นเนื้อวัวนะครับ
ใช่
เอ่อ
มึงมึงมึง อ
อื
ื
ม
ม
ไม่มีไม่มีเป็นหูดับแน่นอน
ฮะ
หรือเปล่าวะ
มั่วเหรอ
ฮะ
ว่าละอาการออก
อือหือ
แมงแซ่บว่ะเฮ้ย
เฮีย
แซ่บเออ
เฮีย
เอออร่อย
อร่อยครับทุก
เฮีย
จริง
คนอร่อย
ว่าแล้วคนก็ชอบกินกัน
เฮ้ยมันอร่อยเว้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่อร่อยเลยเว้ยเอาเอาขมจังหน่อยป่ะ
อืม
มันมันไม่ได้รสขมเลยเลย
เหรอ
เออมึงมึงได้รสขมป่ะ
เดี๋ยวมาซิมมาซิมดูซิมดู
บอก
เฮ้ยอยากกินอยากกินเว้ยอยากกินอยากกินแวมนะ
เฮีย
เนื้อนุ่มป่ะ
เนื้อมากินเนื้อแบบเนื้อสดอ่ะ
มาคิวเออ
เออมันแบบเฮ้ยมันอร่อยเว้ยทุกคน
เหมือนมันสุกอยู่แล้วอ่ะ
เออ
เอาเชี่ยแล้วกูจะกิน <laughs> ดูครับดูครับพี่เวฟของน้องผม ผ่าจะกินมันเอาไปกินนะครับ
เป็นปอบแล้วกูอะ
นี่
เอาแล้วว่ะติดใจว่ะติดใจว่ะ
เบิ่งมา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 
โอ้ย
อืม
อืม
มีรอบนี้ต้องมีรอบหน้า
เนื้อสดๆเนื้อสดๆเนื้อสดๆ
อืม
อืม
เนี่ยแซ่บครับ ยัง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 
แขนแขน แขน
เออ อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอเคมาไปกล้อง คลิปนี้ผ่านบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปละ
แค่นี้นะ
สำหรับคนที่อยากมีคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมโดเนทพี่เวฟมา
ได้แล้วก็คอมเมนต์ด้วย
ไม่กูไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้วไปไปเลย